เอาละครับกลับมาคุยกันต่อนะครับและช่วงนี้นะครับเรามีแขกเชิญอีกหนึ่งท่านมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะครับคุณชุตตยาเวศสินทุพันธ์นะครับเป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของธรรมศาสตร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเครือข่ายของ D4D ด้วยเหมือนกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับเมื่อกี้ผมทิ้งคำถามไว้บอกว่า3
ครับ
ปีที่ผ่านมา มกรา53จนถึงทุกวันนี้
ครับ
คุณน้ำ คุณเสก ทีนี้อาจารย์ถามอาจารย์ด้วยกันแล้วกัน
ครับ
ว่าคิดผิดหรือคิดถูกครับที่ตั้งเครือข่ายนี้
ผมว่ามันก็ต้องคิดถูกอยู่แล้วนะครับคือมันไม่ใช่ก็ต้องแบบคือ เราเชื่อในการทำงานตรงนี้จริงๆนะครับ
ฮะ
คือถ้ามองตัวผมเองเนี่ยผมจะ แบ่งงานเป็น 2-3 ส่วนที่ชัดเจน
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งผมก็จะ dedicate กับการทำงานของ Design for Disaster โดยตรงนะครับ
อืมครับครับแล้วอย่างตอนที่ อาจารย์สอนหนังสือ
ครับ
กลับมาทำอันนี้ฮะอาจารย์จะต้องยังไงไหมครับแบ่งเวลายังไงไหม
ก็คือเนื่องจากเราทราบกันดีแล้วว่างานตรงนี้มันเป็นงาน volunteer ทั้งหมดนะครับก็คือเรามีเวลาเท่าไหร่เราก็จะแบ่งมาตรงนี้แต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งคือผมมีบริษัทออกแบบด้วย
ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นจริงๆงานสอนงานออกแบบงานวิจัยแล้วก็ งาน volunteer ของ D4D เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมจับรวม อยู่ cross ได้หมดทุกส่วนของงานเลยครับก็คือตั้งแต่สอนจนงานวิจัยจนสร้างจริงครับ
อืม มัน คือเอากิจกรรมอาสาก็ไปอยู่ในงานปกติได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คิดไปด้วยงานไปด้วยก็ออกมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างเมื่อสักครู่ถามสองท่านไว้เรื่องของคนที่ทำงานแบบศิลปะแบบนี้เนี่ยนะฮะเมื่อถูกจำกัดได้เวลาอะไรแบบนี้มันทำให้เรา
ครับ
ธรรมชาติการทำงานเรา มันถูกกดดันมากกว่าเดิมไหมครับ
กดดันครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าความต้องการของการแก้ปัญหาเนี่ยมันมีอยู่อย่างเร่งด่วน
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วไอ้ความกดดันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าผมว่าไอ้ความกดดันเนี่ยมันช่วยให้คนมีความคิดสร้างสรรค์อะไรแปลกๆขึ้นมาเยอะมากอย่างจะเห็นงานของพวกเครือข่ายของเรา
อืม ครับ
นะครับที่บางทีผมก็ยังทึ่งเลยว่ามึงไม่น่าเชื่อว่าจะคิดได้นะครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นการเอาถังขยะ2อันมาทำเป็นเรือ
อ่า
นะครับโดยที่แทบจะไม่มีเศษเหลือเลยนะฮะส่วนที่ตัดออกไปก็สามารถมาทำเป็นพายเรือแจวเรือได้
อืม
นะครับ หรือว่างานของทางน้ำเองก็เถอะถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่เขา ทำโดยความสุนทรีเนี่ยแต่จริงๆพอมีความกดดันมาเนี่ยใช่ไหมครับมันก็จะมีการที่ว่า
อ่า
มันต้องปั่นปั่น
เร่งรัดเพื่อให้เกิด creativity บางอย่างเกิดขึ้นมานะครับ
เอออาจารย์น่าไปสอนนักศึกษาได้เนาะ
ใช่ครับสอนได้ครับ
เอาวิธีการแบบนี้ไปกดดันให้นักศึกษาทำอะไรผลิตภัณฑ์เยอะๆขึ้นมาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างที่เรามีเครือข่ายปั๊บเนี่ยเรามีผลงานในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดความคาดหวัง
ครับ
มันทำให้เราเครียดขึ้นกว่าเดิมไหม
ไม่ครับเพราะว่าเราเนี่ยทำให้เป็นมืออาชีพที่สุดในความถนัดของเรา
ครับ
นะครับถ้าเราทำที่ดีให้ดีที่สุดแล้วเนี่ยผมว่านั่นแหละคือสิ่งที่เราทำให้สังคมได้นะครับเพราะผมว่าสังคม
อืม อืม
เราอาจจะขาดความเป็นมืออาชีพในหลายๆวิชาชีพนะครับ
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองเองไม่ว่าจะเป็นตำรวจเองไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นหมอนะครับผมว่าความเป็น มืออาชีพเนี่ยสำคัญ
อืม
นะครับฉะนั้นถ้าเราทำให้ดีที่สุดเนี่ยคือเราพยายามทำวิชาชีพให้ดีที่สุดแล้วเนี่ยก็แสดงว่าเราเป็นมืออาชีพฉะนั้น ผมว่าสิ่งที่ตอบกับสังคมได้เนี่ยคือตรงนี้แหละครับ
อืมคุณน้ำเป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมก่อตั้งกับคุณวิภาวีนะครับเครือข่ายนี้มันทำงานบางทีมันก็ต้องมีเงินทุนมีอะไรบ้างพอสมควรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราบริหารจัดการตรงนี้ยังไงฮะ
โอ้เป็นประเด็นที่ <laughs> เนื่องจากองค์กรของเรา ไม่ได้หวังผลกำไร แล้วก็หากำไรก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ก็มันเป็น อีกปัญหาหนึ่งของ D4D ที่เจออยู่เหมือนกันว่าเราควรจะต้องทำอย่างไรให้ไม่เสีย
อืม
แนวคิดของเราว่าเราไม่ได้ต้องการจะเป็นองค์กรที่หวังผลกำไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็
ครับ
เรามีจุดยืนของเราอยู่เราจะต้อง แต่เราก็ต้องทำงานกันต่อไปก็ต้องมีเงินทุนมาหมุนเวียน
อืมเงินตรงนี้จากไหนฮะเราควักกันมาเองหรือว่าต้องหาสปอนเซอร์อะไรไหมครับ
มีสองแบบเลยค่ะก็คือบางโปรเจกต์เนี่ยเราคิดที่เราคิดจะทำ
อืม ครับ
แต่ว่าเราไม่มีเงินทุนเราก็ควักกันเองบ้างอะไรบ้างออกไปก่อน
ฮะ ครับ
แล้วก็บางครั้งมีหน่วยงานใจดี
อืม
ยื่นมือเข้ามาช่วยอยากให้เราทำโปรเจกต์
ครับ
แล้วเราก็โอเคมีเงินทุนในการที่จะทำโปรเจกต์นั้นให้มันเป็นจริงขึ้นมาอย่างบางครั้งทำนิทรรศการอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนมีเงินทุนที่จะต้องไป
อืม ครับ
ติดตั้งก่อตั้งผลิตอะไรขึ้นมา
อืมอืม
ใช้เงินก้อนใหญ่
อันนี้ก็บริหารเฉพาะหน้าไป
ใช่ค่ะ
อันไหนพอที่จะหาสปอนเซอร์ได้ก็เอาสปอนเซอร์ก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่พอก็ควักตัวเอง
ใช่เป็นองค์กรไม่มีรายได้
ส่วนมากจะควักตัวเองก่อนแล้วค่อยมีสปอนเซอร์เข้ามาครับ
เออมีคนตั้งคำถามไหมครับคุณเสกเคยได้สัมผัสไหมครับว่าเมื่อเครือข่ายแบบนี้สมมติว่าเราไปหาสปอนเซอร์มาแล้วมาจัดงานมา มีคนตั้งคำถามในเชิงว่าเราแสวงหาผลประโยชน์จากอะไรไหมฮะ มีพอจะสัมผัสได้ไหมฮะ
โอ้นี่ผมต้องให้อาจารย์ตอบเลยครับ
จริง
อาจารย์รู้สึกเหรอ
ผมพูดตรงๆผมไม่รู้สึกนะครับเพราะว่าผมคิดว่าด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมีคนหลายๆส่วนที่ทำงานจริงๆก็คล้ายๆเราแหละมีหลายเครือข่ายมาก
ครับ อืม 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 ครับ
นะครับเราก็เป็นแค่หนึ่งในเครือข่ายนั้นเท่านั้นเองนะครับแล้วผมว่าคนมองเราในแง่ดีมากเพราะว่าเราสามารถนำเสนออะไรออกจาก
อืม
Public ให้สู่สังคมได้จริงๆนะครับแล้วผมคิดว่างานอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเป็นงานวิจัยหรืองานเป็นแค่งาน
ครับ
concept ที่เราเคยวางกันไว้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยหลายๆงานอย่างของผมเองเนี่ยอย่างตัวบ้านสะเทือนน้ำสวนบกเองเนี่ยก็ได้ถูกพัฒนาจนถึงขั้นสร้างจริงแล้ว
อืม อืมอืม ครับ
ฉะนั้นจริงๆเรามีงานที่ตอบออกสู่สังคมจริงๆได้นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริง
อืม ซึ่งมันก็พิสูจน์ว่าเราไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้มันพอเราทำงานไปเนี่ยนะครับมันก็ มันจะเกิดความเคลื่อนไหวที่ถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ บางทีเนี่ยอย่างอาจารย์อย่างคุณน้ำอย่างคุณเสกนะครับถ้าสมมติว่า เวลาเสนอโครงการอะไรเข้าไปที่เครือข่ายเนี่ยมันต้องมีภาระผูกพันต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับถ้าสมมติบางทีคุณน้ำเกิดมีภารกิจเร่งด่วนจะถอนตัวออกไปเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะอย่างนั้น มันต้องมีข้อตกลงอย่างนี้ด้วยกันไหมฮะในการทำงาน
ส่วนใหญ่ ไม่ได้ถอนตัว <laughs> เพราะว่า
ถอนไม่ได้เนาะ
ถูกบังคับใช่ไหม
มันถอนไม่ได้
มันไม่อยากเรียกว่าบังคับเลยเพราะมันความสนใจของเราจริงๆครับ
ครับ
อืม
คือเราเอาความถนัดของเราหรือความเราสนใจเราเข้ามา
ครับ
นำเสนอในเครือข่ายนี้นะครับแล้วเราก็พัฒนางานทำตามความสนใจของเราจริงๆฉะนั้นจริงๆแล้วมันออกมาจาก
อืม
passion ของเรามันไม่ใช่ออกมาจากว่าเราถูกบังคับให้ทำนะ
อืม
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 คือมันเกิดจากความตั้งใจจริงๆ
ครับ
มากกว่า
แต่เครือข่ายก็มันก็มีจากหลายคนหลายอาชีพนะครับเวลาทำงานร่วมกันมันก็น่าจะมีกรอบมีหลักเกณฑ์ในการทำงานร่วมกันวางไว้บ้างไหมฮะหรือว่า
ใช่ครับ
ฟรีสไตล์ยังไงก็ได้
มันก็ไม่ถึงกับฟรีนะครับ
มีไหมฮะ
ฟรีผมว่ามันฟรีสไตล์มากจริงๆนะครับเพราะว่าผมว่าเป็นคนที่เนื่องจากเราถึงแม้เราเป็นกลุ่มกันจริงเราทำงานกัน
แต่มัน
ครับ
เป็นส่วนตัวกันเยอะมากนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราจะเจอกันก็คือเราจะ feedback ซึ่งกันและกันว่าใครทำอะไรอยู่ทำยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นะครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วการก้าวก่ายงานเนี่ยจะแทบจะไม่มี
อื
อืมใช่
นะครับ
ม
ฉะนั้นจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเครือข่ายเพื่อนอะเหมือนเพื่อนมาแชร์ความคิดกันมากกว่าแทนที่จะมีการแข่งขันกันแข่งที่จะมา
อืม
ชิงดีชิงเด่นกันนะครับ
อืมอืมอันนี้ ก็ไม่เคยมีปัญหาใช่ไหมทำงานที่ผ่านมา
ณปัจจุบันยังไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะยัง
<laughs> ณปัจจุบันยังไม่มี
แล้วปัจจุบันยังไม่มี คือใครคิดอะไรออกมาก็เป็นต้นหัวไปแต่ว่าเพื่อนก็เป็นคนสนับสนุนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
แต่พอคนน้ำคิดอาจารย์กับคุณสุรเสกก็ช่วยสนับสนุน
ก็ งานเสร็จก็มีงานไม่เสร็จก็มีนะครับเหมือนเรื่องปกติอยู่แล้ว
ละฮะ
ครับเพราะว่าโปรเจกต์บางอย่างเนี่ยพอคิดไปแล้วมันถึงจุดหนึ่งแล้วเราคิดว่ามันไม่ใช่
ครับ
เราก็อาจจะถอนโปรเจกต์นั้นออกมาแต่ส่วนมากคนที่ถอนก็เป็นตัวคนที่คิดขึ้นมาเอง
อืม ครับ
นะครับเพราะจริงๆถ้าเครือข่ายกันเนี่ยก็คือเราจะ support กันนะครับพยายามจะช่วยเหลือกันว่าทำยังไงให้มันบรรลุล่วงไปได้อย่างผมเนี่ยไอ้งานที่ประสบความสำเร็จตอนนี้ก็คือไอ้ตัวบ้านสะเทินน้ำสะเทินบกแล้วก็ตัวไอ้การวางผังชุมชนที่อยู่
ครับ อ่า ครับ
ริมน้ำนะครับแต่ผมก็เคยมีโปรเจกต์ที่พูดถึงการปลูกผักการอะไรอย่างเงี้ยที่การเก็บเม็ดผักอะไรที่ผมยัง ไม่ได้ทำต่อไปนะครับมันก็ยังมันอาจจะอย่าเรียกว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่ผมยังไม่ได้
อืม
พัฒนามันไปไกลพอเพราะว่าผมต้องเอาพลังงานมาดูไอ้ตัวบ้านสะเทินน้ำสะเทินบกนี้ให้เสร็จให้ได้ครับ
การรณรงค์เรื่องของการให้ความรู้เรื่องภัยพิบัติอย่างที่คุณเสกคุณน้ำทำ เราเคยสังเกตไหมครับว่าสิ่งที่เราทำมันจะได้รับความสนใจในช่วงจังหวะไหนอะไรยังไงฮะ หรือต้องเจอภัยก่อนถึงจะสนใจหรือยังไงเราพยายามที่จะแบบปลูกฝังในภาวะปกติมันลำบากกว่าภาวะที่เขาเจอภัยจริงๆนะฮะ
ถ้า ภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยจะอยากเจอหรอก <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ
ครับครับ
ก็ งานที่เราทำส่วนใหญ่จะได้รับความ สนใจมากก็คือช่วงที่มีภัยพิบัติ
ใช่
ใช่
เพราะปกติก็จะเป็นเขาก็จะไปสนใจเรื่องอื่นกัน
อืม
ใช่
อืมแต่จริงๆคือเราวัตถุประสงค์เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้เขาศึกษาแล้วก็สนใจตลอดเวลา
อยากให้เขามีความรู้ติดตัวค่ะคือถ้ามีอะไรขึ้นมา
อ่า
ฉุกเฉิน
ครับ
โอเคมีความรู้อยู่กับตัวละเอาไปใช้เพื่อเอา
อืม
อืม
ตัวรอดเราต้องรอด
อืมเหมือนกันไหมครับคุณเสก
เหมือนกันครับอย่างเช่นเวลาผมจำได้เวลาผมโพสใน Facebook เนี่ยช่วงตอนที่ยังน้ำไม่ท่วมเนี่ยยอดแชร์จะน้อยมาก <laughs> แต่ถ้าเกิดช่วงน้ำท่วมโอ้โหบางทีเป็นร้อยโอ้โหเยอะครับ
เออเออเออ
ตอนกลับมา active ใหม่ตอนนี้
เหมือนเป็น
เออ